สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องนุชชี่หนังสั้นนะคะ วันนี้นุชจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายหนังสั้นค่ะ ว่าวันนี้จะถ่ายกี่เรื่อง ถ่ายกี่เรื่องคะพี่ตะก้อง
สองเรื่องค่ะ
เอออาจจะมีแก้เรื่องเก่านิดนึงเนาะก็ไปดูกันค่ะว่าวันนี้ถ่ายเรื่องอะไรไปดูกันเลย
รับบทเป็นแม่บ้านหนึ่งนะคะ วันนี้
ไม่แม่ค้าค่ะ
ทำเมนูอะไรคะ
อ่า
ใบตองอ่อนทอดครับ
ว้าววันนี้เราจะมาดูฝีมือพี่นุชโชว์ทำอาหาร
ใช่ บอกเลยว่ากินเก่งแล้วก็ทำเก่งด้วยค่ะ
นี่สุดยอด
เออพี่นุลองยืนข้างๆนี่ห้าสี่สามจับไว้เลยลูกจับไว้เลยจับไว้เลย จับไปแล้วจับไปแล้วอ่าห้าสิบสองลงเลยนะห้าสี่สามสอง
โอ้เหมือนสาหร่ายเลยอะ
ครับโอเค
เอ๊ะมีอะไรวะเนี่ยอีนี้ก็มาชมอ่ะ
แบบนี้นะ
แอบชม
น่ารักทุกวันอยู่แล้วก็รู้พี่หนูก็ทำหน้ากับ
ฮะ
เราดูสามหนุ่มมอง
สิครับ บอกว่าอย่ามั่น
คลิปโลเปลี่ยนมุม
ดังไป
ระวังกระเด็นนะคะคนสวยระวังกระเด็นนะคะ
เด็กๆเดี๋ยวเด็กๆมันเป็นเรื่องกัน
คนสวย
อันนี้ช่องไหน
ว่า
ช่องตัวเองอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะ
ใช่แล้ว
ใส่แต่งงานไม่ต้องก็ได้นะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน
ใส่แต่งงานที่ลืม
กินเสียงหนูไหม
โอเคโอเค
อันนั้นเหงื่อหรือฉีดน้ำ
ไม่ต้องฉีด
น่าทานมาก
หมายถึงหนู
ไม่สาหร่ายสิ
พี่ตั้มตอบเลย
สัญญาณหลุด
กูกูเริ่มจินตนาการแล้วเนี่ย
ใช่นี่ไหมรถใช่นี่ไหม
พี่ตั้มมาแล้วเหรอคะหนูเพิ่งทำกับข้าวเสร็จเลย เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะ
มันอะไรอะนุช
ใบตองอ่อนทอดค่ะ น่ากินไหม
สายตาตั้มมอง
เหรอ
เราต้องไปชิมสาหร่ายฝีมือตัวเอง
งำงำ
มันอร่อยอยู่แล้วแหละ หนูทำอะไรมันก็อร่อยไง
ไปชิม หมูเด้งกินทุกอย่างนะ
อุ้ย
เออว่ะหมู
เหมือนตรงไหนสาหร่ายสเปรูน่าไหมคะ
มา
พูดใหม่สิ
ผมชอบกินแต่สาหร่ายธรรมชาติ
เฮ้ย
ว้าย
ได้นะได้นะหนูตามดิ
แม่
ตามอยู่นี่ใครจะไม่อยากเข้าใกล้พระเอก
นี่ โอ้โห
จริงหรือเปล่า
พี่ฟ้าบอกอย่ามายุ่ง เออขอบคุณนะคะที่มาส่งชม
ด้วยความยินดีครับ พอดีว่า ผมยังไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยอะครับ มัวแต่ยุ่งเรื่องงาน
เอองั้น คุณนั่งรอแป๊บ
คัด
คุณดูสาวมาส่งฉัน
อ่า เข้าที่คุณอุตส่าห์มาส่งฉันงั้นรอแป๊บนึงนะคะ
โอเค
นี่หล่อนมาได้ยังไงเนี่ย
ยินดีด้วยนะ บิวเธอสองคนเนี่ยเหมาะสมกันดีนะผีเน่ากับลงปู
เอาบทบทคืนมา
เอ้า
นุชที่มาได้ไงเนี่ย
เอาพี่มาต่อ
โอเคห้าสี่สามสองคัดสามสองคัดเดินระบบนะ มา
เป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้เบื้องหลังนะครับผมของกองหนังของเรานะครับผมชอบกันไหมถ้าชอบก็
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามหนังสั้นที่พวกเราเล่นด้วยนะคะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายครับ